นางสาวทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์สสเขตบางกะปิและวังทองหลางกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสถานีวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการสังคมของประชาชนว่ารัฐบาลได้มีการมอบสิทธิสวัสดิการต่างๆให้กับประชาชนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเสียชีวิตซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้มีการกำหนดให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนมีสิทธิในการเรียนฟรีจนถึงอายุ 15 ปีรวมถึงมีสวัสดิการสำหรับคนตกงานผู้ว่างงานและในเร็วๆนี้ก็จะมีเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่รัฐบาลได้พิจารณาอนุมัติงบประมาณในเรื่องของการขอเพิ่มเงินให้กับประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก500 บาทมีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการตลอดจนเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ที่รัฐบาลได้มอบให้กับประชาชนตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิต ทางด้านนางสาวทิติพัฒน์ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าจะเห็นได้ว่ารัฐบาลและรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ดูแลประชาชนในเรื่องของสวัสดิการอย่างครอบคลุมและทั่วถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะที่เป็นหน่วยงานในการดูแลประชาชนในทุกๆด้านตั้งแต่แรกเกิดจนเสียชีวิตซึ่งหากประชาชนมีความเดือดร้อนหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้ที่ศูนย์ประชาบดีหมายเลข 1300 โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำและชี้แนะในเรื่องของสวัสดิการต่างๆครับ
นี้นะคะทางคณะกรรมการการสวัสดิการสังคมนะคะก็ได้มอบให้กับท่านคณะกรรมาธิการแต่ละท่านเนี่ยได้เปิดเวทีในเรื่องของสวัสดิการสังคมที่ประชาชนได้เข้าถึงนะคะซึ่งคณะกรรมาธิการนี้มีทั้งหมด15ท่านแต่ละท่านเนี่ยก็นำโครงการต่างๆเหล่านี้ไปลงในพื้นที่เพื่อที่จะได้ไปชี้แจงแล้วก็ไปบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบสิทธิสวัสดิการที่ทุกท่านจะได้รับค่ะแล้วก็คาดว่าในเปิดสมัยประชุมหน้าในปีงบประมาณ 2564 ท่านประธานรังสีมารอดรัศมีแล้วก็รวมถึงคณะกรรมาธิการท่านอื่นๆก็คงจะจัดเวทีแบบนี้ไปอีกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสวัสดิการที่พี่น้องประชาชนจะได้รับเนี่ยมีอยู่มากมายนะคะเพียงแต่ว่าพี่น้องประชาชนบางท่านอาจจะไม่ทราบแล้วก็การประชาสัมพันธ์อาจจะไม่ทั่วถึงวันนี้เราในฐานะที่เป็นคณะกรรมาธิการแล้วก็เป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชน รวมถึงท่านสสท่านอื่นด้วยทั้งสภานะคะก็อยากที่จะไปประชาสัมพันธ์แล้วก็ไปบอกให้พี่น้องประชาชนได้ทราบสิทธิสวัสดิการที่ทุกท่านควรจะได้รับด้วยค่ะ